สวัสดีค่ะ อุ๊ยชาวเน็ตส่องสตอรี่เจอเบลล่าราณีกับวิลชวิณ ช็อตหวานหวาน ยอมใจชาวเน็ตมือแคปที่ล่าสุดบอกเลยว่าตามขุดตามสืบ ความน่ารักของคู่รักที่ถูกจับตามองมากที่สุดในนาทีนี้อย่างเบลล่าราณี และหวานใจคนใหม่นักธุรกิจหนุ่มวิลชวิณ เจียรวนนท์แบบสุดๆ ล่าสุดแคปภาพของทั้งคู่ได้จากสตอรี่ไอจีเพื่อนซี้ร่วมก๊วนของเบลล่า กับช็อตที่ทั้งคู่เคียงกันกำลังพูดคุยกับเพื่อนๆอย่างออกรส งานนี้ชาวเน็ตรายอื่นๆบอกอะไรจะตาดีเวอร์ คลิปแค่เสี้ยววินาทีก็ยังไปเจอจนได้ ยอมใจชาวเน็ตไทยยิ่งกว่าโคนันอีกจ้า สำหรับเบลล่าราณีและวิลชวิณ เจียรวนนท์ตกเป็นข่าวกำลังคบหาดูใจกัน ก่อนที่ต่อมาเบลล่าจะออกมายอมรับ ว่ากำลังสานสัมพันธ์กันจริง พร้อมเผยจุดเริ่มต้นความรักของทั้งคู่เกิดจากการเจอกันบนเครื่องบิน ทำความรู้จักตอนเครื่องดีเลย์ และตัวเองก็ใส่แมส ต่างคนต่างไม่ทราบว่าทั้งสองเป็นคนไทย เพราะเวลาเดินทางเบลก็จะใส่แมสอยู่แล้ว และคุยกันเป็นภาษาอังกฤษ ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร แต่ขอไม่ลงรายละเอียดลึก ล่าสุดคุณแม่ปราณีแคมเปญคุณแม่ของเบลล่าออกมาเปิดใจสั้นๆถึงว่าที่ลูกเขยว่า รักครั้งนี้แม่ไฟเขียวเต็มที่ ขอบคุณที่นี่ ดอท คอม ค่ะ